สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมและนี่ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับ Summer Video ของ โฟร์ อีฟ Make Your Heart Goes Boom เอ้าฮะกับเพลง Casual กับคนที่เหลือนะจ๊ะ Produced by BenLUSS เหรอ เออ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเต้นเป็นยังไง เนื้อเพลงเป็นยังไง และเพลงเป็นยังไง แล้วจะประทับจิตประทับใจเราได้ไหม ไปดูกัน Casual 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 เออมีความโซเชียลมีเดียหนึ่ง สี่คนที่เหลือจากวัดปะล่ะ
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือน
เปิดแปลกๆ
Go and take it slow.
เปิดแปลกๆ
We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด
Casual
ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow.
จริงใจ
ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ชัวร์ We can keep it casual
เป็นแบบช้าๆฟังง่ายๆ Casual
เธอคงได้ยินที่ใครเขาพูดกัน ถ้าคิดจะรักก็ต้องตามใจ ฉันจึงจะสนใจ แต่เพิ่งเริ่มคุยกันได้ไม่เท่าไร ก็พูดว่ารักออกมายังไงแต่คิดว่าใจยังไงเนี่ย ทุกคืนที่ทักมาอยากจะรู้ว่าเธอคิดอะไร อยากรู้จักฉันจริงๆหรือแค่กลัวโดนแล้วขาไป Just be yourself ได้ไหม เรื่องของเราไม่ต้องไปฟังใคร แต่เธอไม่รีบฉันก็ไม่ไปไหน Yeah, get it, get it, get it, yeah. Oh เอาให้ชัวร์กันได้เปล่า Oh ที่เราเป็นแบบนี้มันเก่า Oh ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow. We can keep it casual.
เออ
แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด
เลิศ ตาออม
ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ
เขามีบานาน่า
Go and take it slow. ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ชัวร์ We can keep it casual. Hey ถ้าเธอไม่คิดที่จะรัก Don't you make no fuss. We out here like gangsta. Let it go, let it go, yeah.
เออแรปดี
Hey, who the biggest boss in boy
เออ
Say what what ถ้าจะจะตุกติกบอกเลยว่ามัน basic. Careful how you play your cards if you have a clean radio.
เออ ไม่แปลกนะเป็นแรปที่แบบกำลังดีเลย
We don't take no sh from any man. I just wanna let you know like oh
เออ เลิศเลิศเลิศ
เอาให้ชัวร์กันได้เปล่า Oh ที่เราเป็นแบบนี้มันเก่า Oh ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
เสียงของไมค์ใช่ไหม
Go and take it slow.
เสียงเพราะมากเลย
We can keep it casual.
เขาเรียก ว่ามินพีชยาได้ไหม
แค่คำพูดว่ารักไม่ มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ
ชุดน่ารัก ตาออมชุดน่ารักมากเลย
Go and take it slow
เหมือน เหมือนอ่า ชุดเด็กฝรั่งที่แบบขอขอแม่ไปเล่นน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ชัวร์ We can keep it casual
อุ้ยแต่ชุดสวย อ้าวจบแล้วเหรอ อุ้ยกำลังฟังเพลินเลย โอ้เพลงนี้เพลินดี เพลินเพลินเพลินอุ้ยฟัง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 ได้เรื่อยๆว่ะฟังได้เรื่อยๆเพลงนี้ฟังได้เรื่อยๆมาก
ไม่ต้องพูดว่ารักถ้ายังไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
เออเออแต่พอฟังไปอุ้ยอุ้ยสนุกอ่ะ
Go and take it slow
คือตอนแรกอ่ะตาเมย์บอกเลยว่ามันดูแปลกๆแต่พอฟังไปฟังมา
We can keep it casual
อ๋อฟังได้ว่ะ
แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด
สนุกเฉย
ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual
โอ้ยังไม่จบนี่หว่าเหลืออีกสิบวิ อ่ะก็ไม่เป็นไรจบก็ได้นะครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับเพลง Casual จาก โฟร์ อีฟ ตอนแรกตั้งเออตอนตอนแรกตังเมคิดว่ามัน จะไม่สนุกเว้ย แต่ฟังคือแบบเอ้ยท่อนฮุกสนุกอ่ะท่อนฮุกดีท่อนฮุกดีท่อนฮุกดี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 เพลงนี้เพลงนี้ฟังได้เรื่อยๆเดี๋ยวตังเมต้องฟังระหว่างทำงานคือมันเป็นเพลงที่แบบฟังระหว่างทำงานเพลินมากตอนนี้ ตังเมก็ทางฟังทั้งวัดปะล่าฟังทั้งโนวันคือมันเป็นเพลงที่เราสามารถฟังได้เรื่อยๆตอนทำงานและเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงนึงที่ตังเมคิดว่าตังเมเปิดฟังแน่นอนนะจ๊ะ support อยู่เสมอนะจ๊ะ โฟร์ อีฟ ก็ถ้าใครเข้ามาดูก็บอกว่า support เสมอนะจ๊ะโอเคครับผมทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับ React ในคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ตังเมทำ React อะไรอยากให้ตังเมทำ React คลิปไหนยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมแต่ยังไง โฟร์ อีฟ ถ้าออกเพลงมาตังเมก็ตาม React อยู่แล้วนะจ๊ะวันนี้ตังเมต้องขอลวขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย like a bling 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 so wing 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 wing.